เพื่อนๆคะอันนี้ ต้นพวงครามนะคะ จะเห็นไม่ค่อยชัด แล้วก็ต้นรสสุคนนะคะ อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ อันนี้ต้นสร้อยอินทนิลค่ะ อันนี้ต้นจำปีนะคะ ต้นจำปีค่ะ ที่ต้นมะละลอยฟ้านะคะ มีลูกต้องสองลูกแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้คือหนวดฤาษี อันนี้คือดีปลีนะคะ ต้นดีปลี มะนาว มะนาวมีลูกแล้วค่ะ ดกเลย เห็นไหมคะมะนาว ต้นแคเตี้ยค่ะ ดูภาพรวมนะคะ ทองอุไรค่ะ ต้นมณฑาค่ะ ต้นกุหลาบเลื้อยนะคะ ต้นกระท่อมค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ